ตอนนี้เราอยู่ที่โคเปนเฮาส์ อากาศเย็น
ฉันถึงได้ถามว่าคุณมีถุงเท้า
ต้องใส่เสื้อผ้าอุ่นๆหน่อย
มาด้วยหรือเปล่าเขาใส่ถุงเท้าไอ้นั่นน่ะ อย่างน้อยถ้ามีถุงเท้ากัน
สำหรับคนบ้านเขาก็
มันก็ยังช่วยได้
อากาศสบายๆ เขาชอบอากาศแบบนี้ สำหรับบ้านเราเราก็เย็นไปหน่อย คนหนุ่มสาวออกมาเดินเที่ยวกัน น่ารักแต่งตัวน่ารักกัน เยอะแยะ คนเยอะมาก
ต้องเดิน ผ่านก่อสร้างเข้าไป
คนเยอะมากบรรยากาศดี สถานที่ก็สวยงาม นี่คือสวนสนุกของ โคเปนเฮเกน เก่าแก่ที่สุดในโลก เราได้มาแล้ว เนี่ยคนต่อคิวซื้อตั๋ว ตรงนี้เป็นบรรยากาศของสถานีรถไฟของโคเปนเฮาส์ ใหญ่มากนะ
สถานีรถไฟโคเปนเฮาส์
คนเยอะ รถไฟค่ะจะวิ่ง
หรือก็โคเปนเฮเกนค่ะ
เข้าเมือง ชานเมืองจะวิ่งเข้าเมืองก็มาที่โคเปนเฮาส์คือตรงนี้ อันนี้คือ สถานีรถไฟ ที่ในเมืองโคเปนเฮเกนหรือว่าเป็น อีก เราก็จะดูวิธีการซื้อตั๋ว ซื้อตั๋วที่ตู้ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะรีวิว ต่อไปนะคะคลิปหน้า วิธีซื้อตั๋ว